สวัสดีครับ จากร้าน KzProject นะครับ วันนี้เราจะมาใช้งานถังรุ่น วี หนึ่ง ให้ดูกัน สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยนะ บางคนถามว่าตัวโพไซดอนกับตัว BlueDevil ต่างกันยังไงนะ ตัวโพไซดอนเนี่ยจะเป็นล้างบวกเคลือบนะครับ ก็คือจะเคลือบ แต่ว่าถ้าเกิดรถสกปรกหนักๆ แนะนำเป็นตัวนี้มากกว่า อันนี้เขาจะล้างล้างหนัก แต่ว่าไม่มีเคลือบนะ เคลือบลงทีหลังเอา แต่วันนี้เราจะมาใช้เป็นโพไซดอนแล้วกัน กับตัวถังพ่นโฟมรุ่น วี หนึ่ง นะครับ อันนี้ถ้าล้างมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ ผมจะบีบไปสักสองปืด แล้วก็ใส่น้ำสักประมาณนี้ก็พอ นี่ผมใส่น้ำไปประมาณนี้ ทางของร้านเรานะครับ เราจะเติมลมก็ได้นะ มีเป็นสองระบบนะครับ เติมลม นี่เหมือนหัวเราเติมรถมอไซค์เลยครับ หัวแบบนี้ อืม จะเติมก็ได้หรือจะปั๊มมือก็ได้นะ แล้วแต่คนสะดวก แล้วแต่หน้างาน ผมจะเติมลม ก็จะมีตัวล็อกนะครับ เราสามารถเลื่อนให้มันฉีดพ่นค้างได้นะ โอเค เราไปใช้งานครับ เขย่าเขย่าน้ำยาก่อน อืม ดูเนื้อโฟมนะ นี่นะครับ เนื้อโฟม ฝากด้วยครับผม ถังพ่นโฟมจากร้าน KzProject ครับ